สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกร พฤษภ แล้วก็กันย์ ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายก็จะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดค่ะ เริ่มที่คนโสดนะคะ ธาตุดิน คนโสดสถานการณ์ความรักเป็นยังไง Empress The World The Moon Knight ดาบ <coughs> Knight เหรียญ อืม มองว่าตัวคุณค่อนข้างรักตัวเองมากเลยนะคะ รักตัวเองมากขึ้น โฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะ เต็มที่กับตัวเองมากขึ้น เรื่องการกินอยากกินอะไร อยากไปเที่ยวไหนยังไงนะคะ เติมเต็มตัวเองขั้นสุดนะคะ อืมแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอด้วย คนใหม่ๆนะ เป็นคนใหม่ๆ ที่ถ้าเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะเจอผู้หญิงที่แบบสายเปย์นิดนึงนะคะ สายเปย์นิดนึง นารีอุปถัมภ์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันมี มันมีความแบบเปิดดีไม่เปิดดีอยู่นิดนึงนะ เหมือนหมายถึงว่าคุณจะเปิดใจคนนั้นดีหรือไม่เปิดดีนิดนึง ขอดูหน่อยเพราะอะไร อ๋อ อีโก้ค่ะอีโก้ของคนคนนั้นนะ เหมือนเขาจะเข้ามาจีบหรือคุณไปจีบเขาเนี่ยแหละ แต่ว่าต่อให้เขาเข้ามาจีบคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าคนเนี่ย ดูมีอีโก้สูงจัง ดูมีความแบบ อวยตัวเอง หรือเขาเรียกอะไรนะ ชอบอวดว่าอ่ะมีอะไรบ้างโน่นนั่นนี่ หนึ่งสองสามสี่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ใส่นาฬิกาอะไรขับรถอะไรอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า <laughs> ไม่ค่อยทับใจอ่ะ เออ คือดูดีแหละแต่ก็ไม่ค่อยทับใจกับ กับความอีโก้ของเขาที่เขาโชว์ที่เขาอวดออกมาน่ะ มันแอบติดปัญหาตรงนี้นะคะ เกือบดีแล้ว เกือบดีแล้วแต่แอบ แอบบ่นๆตรงเนี้ยเพื่ออะไรอะไรเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนไม่ชอบคนแบบว่าขี้อวดขี้อวยอะไรอย่างเงี้ยมั้ง อืม ทีนี้ขอดูเผื่อคุณมีคนในใจนะ สถานการณ์คนในใจเป็นไงคะ The Sun หนึ่งเหรียญ อ่า หนึ่งถ้วยค่ะ Hangman อืม เดทความสัมพันธ์เขาดูจะมาค่อนข้างดีเลยนะ ดีเลย แล้วก็เริ่มชะงัก เพิ่งเริ่มต้นใหม่ หรือเพิ่งได้คุยกับคนใหม่ๆนะคะ เพิ่งได้เริ่มคุยเริ่มจีบ แต่ก็เริ่มชะงัก เหมือนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ ไม่ได้กระตุกกระติกอะไรกับเขาด้วยอ่ะไม่ได้เล่นด้วยนะนะคะไม่ได้เปิดให้เขาขนาดอาจจะเป็นการผู้หญิงหรือผู้ชายฝั่งโน้นนะคะ ที่เขาไปจีบเนี่ยอาจจะตอบเป็นมารยาทแต่ฝั่งของเขาอาจจะคิดไปไกล นะคะ อืมสุดท้ายไม่ถึงวันอ่าประมาณแปดเก้าสิบอาจจะมีการต้องตัดอกตัดใจตัดจบความสัมพันธ์ที่เหมือนเขาจะมโนไปเองส่วนหนึ่งนะคะเออเหมือนจะมโนหรือคิดไปเองว่าเออ เขาน่าจะชอบฉันเหมือนกันหรือจีบกันหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่หรอกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาตอบด้วยด้วยมารยาทตามมารยาทแต่ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะคล้ายๆรักข้างเดียว ไปชอบเขาข้างเดียวอะไรอย่างงี้อืมต่อไปค่ะมาดูว่าความคิดความรู้สึก เขาคนนั้นที่มีต่อคุณ เป็นอย่างไร ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบพฤศจิกา เก้าไม้ เฮอร์มิตบางคนในที่นี้มีการปิดกั้นนะอย่างเช่นการบล็อก นะคะ หรือยังไม่พร้อมเจอหน้า ยังไม่พร้อมมองหน้าไม่กล้ามองหน้า นะคะแต่ตัวตนของเขาก็มีอีโก้สูงนะคนคนเนี้ย ทำเป็นไม่แคร์ไม่สน อะไรใดๆ แต่ข้างในก็ยังคงคิดถึงอยู่นะ ยังคิดถึงอยู่ ยังไม่ลืมคุณเลย นะคะตัดใจ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ เพราะจริงๆ <coughs> ขออภัยอะเอาจริงๆแล้วอะ เขามองว่าคุณอะ เป็นคนที่ ที่ค่อนข้างพร้อมสำหรับเขาอะแล้วเขาพยายามหาคนใหม่ที่ดีกว่าคุณอุ้ยที่ที่น่าจะพร้อมเหมือนเหมือนคุณหรืออะไรเงี้ยหรือมากกว่าคุณแต่ก็ยังไม่เจอในประเด็น นะคะพอเจอเขาก็ไม่ได้ชอบ คนคนนี้อะไรเงี้ยผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นอาจจะไม่ได้ชอบคนคนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่า ความเป็นคุณมันยังเป็นคนมันยังเป็นอะไรที่แบบเขาก็ยังต้องการนะอืม นะคะ โอเคฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะไหนถ้วยเดท เคยรอเขานะ เคยรอเคยรักเคยยังชอบเคยยังคิดถึงเขานะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่เคยอะค่ะ เพราะทุกวันนี้มันจบไปแล้วตัดใจไปแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้ว นะคะแต่บางทีก็มีบ้างบางโมเมนต์ที่วนไปนึกถึงคนคนนั้น แต่นึกถึงแล้วก็กลายเป็นนึกถึงแต่เรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ดีต่อใจ นะคะไม่ได้ว้าวซ่าไม่ได้ชื่นใจอะ อืมรู้สึกว่าตัวเองอยากเริ่มต้นใหม่มากกว่ากับคนที่พอดีกัน แต่คนใหม่ที่เข้ามาอาจจะมีความ มีความลำไยนิดนึงแค่นั้นเองนะคะไม่เป็นไรหรอกแต่คุณก็แบบว่าสตรองแล้วก็ดู รักตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงหรือจมอะไรขนาดนั้นนะคะ บทสรุปค่ะแปดไม้นี่พุ่งเข้ามาเลย คนใหม่ๆนะคะ ก็รุกมากหรือพุ่งเข้ามามากนะคะ พยายามเอ่อเสิร์ฟสรรพคุณของตัวเองขั้นสุด แต่ยิ่งเสิร์ฟคุณยิ่งรู้สึกว่าหมด passion อ่ะ มันไม่น่าสนใจอ่ะ ไม่มีเสน่ห์นะคะ ไม่มีเสน่ห์ไม่เข้าตาคุณ คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานซะหลักๆ โฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่าคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะ New Love Flirt เนี่ย อืม enjoy การงาน enjoy ชีวิต ก็จะค่อนข้างเลิศกว่าในช่วงนี้นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณเป็นยังไง สิบไม้เท้าค่ะ สิบเหรียญ อืม ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย สำหรับคุณน่ะ สถานการณ์ที่คุณจะต้องเจอหรือรับมือด้วยนะ ไม่ใช่แค่เพราะว่าตัวคุณอย่างเดียว มันมีเรื่องราวที่คุณหนักใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย อึดอัดก็ได้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ย จริงๆแล้วคุณก็ยัง คุณก็อยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อ ในจุดที่มีความสุขเติมเต็มกันนะ ไม่ใช่แค่คุณเติมเต็มเขา คือเติมเต็มซึ่งกันและกัน หรือไปยังจุดที่มีการคอมมิตเมนต์ แต่หลายๆเรื่องเหลือเกินของความเป็นตัวเขานะคะ หรือความเป็นตัวคนเนี่ย มันทำให้แบบ มันจะได้ไหมนะ เพราะเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะคะ ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย เดี๋ยว take action บ้าง เดี๋ยวหายบ้าง เดี๋ยวงอนบ้างด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วเดี๋ยวมีช่วงวันที่ แปดเก้าสิบอีก ที่คุณรู้สึกว่า เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยจนอยากจะ move ออกมา อยากจะลองห่างดูด้วยซ้ำบางคนนะคะ อยากจะลองห่าง ฉันก็ทำเต็มที่ในฝั่งของฉันนะ take action นะคะ เข้าหา แต่ทำไม ทำไมมันดูเหนื่อยจังเลย ขอดูฝั่งเขาสิ ทำไมมันทำอะไรให้คุณเหนื่อยจังเลย Magician Judgment เขามองว่าเขาพยายามเป็นตัวเองนะ เขาพยายามเป็นตัวเองกับคุณน่ะ แล้วเขามองว่าไอ้การเป็นตัวเองของเขาอะมันน่าจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ได้ดีกว่า อืม เขาก็ take action นะ ไม่ใช่ไม่ take ไม่ใช่ว่า เฮ้ย คุณ take action อยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาไม่ take action เขาก็ take action กับคุณเหมือนกัน แต่ใน way ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ get หรือเปล่า หรือใน way ที่เขารู้สึกว่า เขาก็คิดไปเองว่าเขา take action ดีอะ คือมันเป็นอย่างนี้ มันเหมือนความเข้าใจหนึ่งบวกหนึ่งของทั้งสองคนมันไม่เท่ากัน หนึ่งบวกหนึ่งของคุณอาจจะเท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่งของเขาอาจจะเท่ากับหนึ่งก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ อืม แล้วเขามองว่าฝั่งเขาอ่ะ เขาก็โอเคที่จะ ที่จะไปต่อนะ ดูไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวเลยอะ ดูไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวว่าฝั่งคุณหนักใจ กับความเป็นเขาหรือว่า เหนื่อยกับความขึ้นขึ้นลงลงของ สถานการณ์อะ อืม ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาว ก็คือไปเรื่อยๆ ไปแบบตัวเองมากเลย ไปด้วยความเป็นตัวของตัวเองมากเลย นะคะ อืม เอาสิ สุดๆไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูความคิดความรู้สึกบ้าง ความคิดความรู้สึก ฝั่งเขาที่มีต่อคุณ ห้าไม้ห้าดาบ Chariot สามถ้วย เจ็ดถ้วย อืม คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้หึง ชอบหาเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นคนมโนคิดเยอะคิดมาก คิดมากไม่พอ มโนเพิ่มไปด้วยนะคะ แอดเพิ่มไป เวลาที่คุณใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูง กลุ่มสังคม หรือการเดินทาง นะคะ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะไม่แคร์เขา แล้วแคร์แต่ชีวิตตัวเอง ก็จะหาเรื่องนะคะ มันมีปัญหามาทะเลาะถามว่าเขาแคร์ไหม เขาแคร์คุณนะ แล้วเขารู้สึกกับคุณเนี่ย ค่อนข้างมากแหละ แล้วความรู้สึกค่อนข้างจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยนะคะ เขาแอบมองด้วยซ้ำว่าคุณมีตัวเลือกหรือเปล่า เพราะมีตัวเลือกใช่ไหม เธอก็เลยดูแบบไม่แคร์ฉัน ไม่สนใจฉันอะไรเงี้ย อืม ฝั่งคุณล่ะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาหนึ่งถ้วย คิงเหรียญ อืม Tower เหมือนคุณจะปี๊ดแตกในท้ายที่สุดเนี่ย คุณชอบเขานะ คุณชอบจริงๆ คุณไม่ได้ชอบเล่นๆขำๆ คุณชอบจริงๆ แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะมีการ take action เสิร์ฟเขาในหลายๆอย่าง ห้าเหรียญ จนบางทีเราเหนื่อย จนบางทีเรารู้สึกว่า เขาพยายามเพื่อเราบ้างหรือเปล่า แอบคิดแบบนั้นนะคะ แล้วทุกครั้งเนี่ยที่มีการทะเลาะเนี่ย ห้าไม้เท้า คุณจะก็จะ Tower เลย ไม่ทะเลาะจุกจิกเล็กๆน้อยๆแล้วเบื่อ Tower ลงเลยนะคะ ระเบิดลงเลย บางทีมันก็ไม่ไหวกับความจุกจิกจุกจิกจุกจิกอะไรของเขา นะคะ อันนี้คือคนคุยเนาะ แต่เหมือนแฟนเวอร์นะคะ เป็นคนคุยที่เหมือนแฟนมากเลย สถานการณ์ที่มีความแบบลิ้นกับฟันแรงมากนะคะ ต่อไปค่ะ บทสรุป หกถ้วยอ่ะ เดี๋ยวก็กลับมาปรับจูนกันค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็มีเรื่องคุย เดี๋ยวก็มีเรื่องที่จะต้อง เอ่อ มีประเด็นกันเรื่องของการคุยนี่แหละ หรือเรื่องของการสื่อสารนี่แหละนะคะ แต่ไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นว่าคุณจะห่างไปหรืออะไรไป เดี๋ยวเขาก็จะง้อคุณนะคะ แสดงความสัมพันธ์เนี้ย จะต้องอยู่กันแบบ Control กันและกันน่ะ control energy ของกันและกันน่ะ ถ้าเขาเริ่มขึ้นคุณก็ต้อง control ให้เขาลง ถ้าคุณเริ่มขึ้นเขาก็ต้อง control คือเป็นเป็นการแบบ control ซึ่งกันและกันน่ะ พึ่งพาซึ่งกันและกันใช้คำนี้ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง control อีกคนเลยนะ เพราะว่าดูแล้วระดับ energy พอๆกันนะคะ พอๆกัน playfulness retreat attraction นะคะ จะมีการห่างอย่างที่บอกว่าฝั่งคุณอาจจะ fade หรือเหนื่อย แต่ไอแรงดึงดูดนี่แหละหรือการง้อเกิดขึ้นเลยทำให้วนกลับมาเคลียร์ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณจะเป็นยังไงคะ Judgment ค่ะ หนึ่งเหรียญ สิ่งที่คุณอยากรู้ หรือสิ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ คุณจะได้รู้สิ่งนั้น คุณจะได้รู้ คุณจะได้เห็น คุณจะได้เบิกตาเบิกเนตร ได้รู้ความจริง ความสัมพันธ์ที่ถูกปกปิดเป็นความลับ เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามจะถูกเปิดเผย ไม่ว่าบุคคลที่สามนั้นจะอยู่ฝั่งคุณ หรืออยู่ฝั่งเขาก็ตาม แต่บุคคลเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวเท่านั้น บางคนอาจจะอ๋อเพิ่งรู้ตัวฉันท้องนี่นา ก็ได้นะคะ จะเป็นบุตรเป็นลูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกัน อืม โอเค ฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไง คนรักเป็นไงคะ ห้าถ้วยนะ อุ้ยสิบดาบ เอาแล้ว เครียดเลย รู้สึกผิดแทบไม่ทัน พยายามโต้ ไม่ ไม่เชิงว่าโต้แย้งนะ ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้า ถ้าถือดาบมาขนาดนี้ ขี่ม้าถือดาบก็ประมาณว่าโต้แย้งแหละว่า มันนานแล้ว มันเกิดขึ้นนานแล้วนะคะ หรืออาจจะแบบเป็นเพื่อนกัน หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเฉยๆนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วเขารู้สึกผิดนะ เขาไม่รู้จะต้องรับมือยังไง แล้วเขากลัวจะเสียคุณไปมากเลยอะ กลายเป็นคนที่เจ็บด้วยนะคะ กับการกระทำของตัวเอง มันอาจจะผ่านมานานแล้วก็จริง หรือในช่วงระยะหนึ่งแล้วก็จริง แต่ว่าก็รู้สึกว่าเสียใจกับการกระทำของตัวเอง เหมือนมาคิดได้อะ แต่ก็ไม่อยากจะยอมรับว่านั่นคือ นั่นคือความผิดเขาอะไรขนาดนั้นอะ ก็ยังมีอีโก้อยู่บ้างนะคะ ก็ไฟท์ก็ฟาดฟัน ถ้าฟาดฟันมาเขาก็ไฟท์กลับ ฟาดฟันว่าฉันนู่นนั่นนี่เถไถไปนั่นแหละนะคะ แต่จริงๆถ้า คือเขาก็กลัวว่าคุณจะ จะทิ้งเขาไปหรือไปจากเขานะ เขาไม่อยากเสียคุณ นะภัยเขาไม่อยากเสียคุณ เขาคิดเหมือนกันว่าทำยังไง ทำยังไงดี แต่ก็ไม่ยอมรับความผิดงงไหม มันเป็นอย่างนี้นะคะ มาดูต่อที่ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะสามดาบ Temperance ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ ก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น ในเรื่องนี้ ในเรื่องของ High Priestess ในเรื่องของความลับ ในเรื่องของสิ่งที่เขาทำลับหลังใดๆนะคะ เสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นและกลัว ว่าจะเสียคุณไปอย่างแท้จริง กลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าคุณจะไปจากเขา เขาไม่อยากให้คุณไปจากเขา นะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงอะ สองดาบ เอาจริงสับสนแล้วก็กังวลแล้วก็กลัวมากเหมือนกันนะ กลัวการตัดสินใจของตัวเอง พยายามจะคุยนะ พยายามจะหาจุดตรงกลาง พยายามจะไกล่เกลี่ยคุยกันน่ะ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันชัดเจนนะ เพราะตัวคุณ คุณก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีค่านะ ตัวฉันก็มีคุณค่า ทำไมฉันจะต้อง อยู่ในจุดที่ฉันไม่มีค่าด้วย หรืออยู่ในจุดกับ กับคนที่เขาไม่เห็นค่าฉันด้วย นะคะ ถ้าเป็นลักษณะกรณีแบบบุคคลที่สามที่เป็นชู้สาวนะ อืม นั่นแหละ แล้วคุณรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากตัดสินใจเหมือนกัน เลยต้องมีการ การคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ จะเป็นยังไงต่อไป เราควรจะแก้ปัญหานี้ยังไง หรือควรจะรับมือ หรือจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง นะคะ มองว่าฝั่งเขาก็อยากจะปรับตัวเองเหมือนกันนะ อยากจะพิสูจให้คุณเห็นว่า เขาจะไม่ทำแบบเดิมอีก อืม เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไป ต่อไปค่ะ บทสรุป คนมีคู่ชาวธาตุดิน นะคะ แปดเหรียญจะต้องมีการพยายาม take action พอสมควรนะฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นเขาจะพยายาม take action มากเลย พยายามที่จะ prove ตัวเองนะคะ ในขณะที่เขาก็มีอีโก้นะ เอาต้องบอกตรงๆว่าตัวเขาก็มีอีโก้เหมือนกัน มากๆด้วย นะคะ พยายาม take action พยายามที่จะคุย พยายามจะสื่อสารกับคุณเพราะกลัวว่าคุณจะหายไป กลัวว่าคุณจะเลิกลากับเขาไป แต่เรื่องนี้เคลียร์กันได้ เขาจะเป็นฝ่ายค่อนข้างที่จะถึงแม้จะอีโก้เยอะ ถกเถียงแล้วดูจะมีตัวตัวเองจะมีแบบ จุดยืนนู่นนั่นนี่ แต่หลักๆเขาจะยอมนะคะ เขาจะยอมอ่อนให้กับคุณ เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไป คู่นี้เป็นคู่ที่มีสัญญาณของเนื้อคู่ อืม <coughs> โอเค มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะ อาจจะเป็นจุดที่คุณจะมานั่งคิดอีกทีหนึ่งหลังจากเนี้ย ว่า คุณจะปลดปล่อยตัวเอง ไปเจออะไรใหม่ๆ ที่อาจจะดีกว่าคนนี้หรือแย่กว่าคนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือจากคนนี้ไปต่อกับคนคนนี้ปัจจุบันต่อไป แต่อีกหน่อยหนึ่งอีกไม่นานนะ ถ้าจากไทม์ไลน์หน้าไพ่แล้วจะประมาณวันที่แปด เก้า สิบประมาณนี้แหละ อาจจะได้มีการ คิดนะคะว่าคุณจะยังไง ไปต่อเส้นทางเดิมหรือ move on นะคะ แต่ดูหลักๆแล้วนะ มองว่าคุณน่าจะไปต่อกับคนนี้จากหน้าไพ่นะคะ energy หน้าไพ่อาจจะตรงไม่ตรงกับคุณก็ได้ มันไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ โอเคค่ะ คลิปของธาตุดินก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ